ฟ้าหลังฝนนะครับ วันนี้ บีบีฟาร์ม ของเรานะครับ ก็มาถ่ายทำ ฟ้าหลังฝนนะครับตอนนี้ บรรยากาศยามเย็น นะครับ ตะวันก็ คอยแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชม ได้ดูนะฮะ คันนาทองคำ ของบีบีฟาร์ม บรรยากาศนะครับ อันนี้เราก็ ปลูกไว้เป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจยามเย็น ให้เห็นต้นไม้สีเขียวนะครับ พื้นท้องทุ่งนาจะอยู่ด้านล่าง บรรยากาศ รอบๆ พื้นที่นะครับจะเป็นนา อันนี้ก็เป็น คันนาใหญ่นะครับ เพื่อที่จะกักน้ำเอาไว้ยามแล้ง พี่น้องได้ชมดูนะครับ2-3 เดือนนะครับ2 เดือน2 เดือนกว่านะครับ พฤษภามิถุนา เมษานะฮะเมษาพฤษภามิถุนาปลูกเดือนเมษานะฮะ ก็งามใช้ได้นะครับ ครับก็ ฝากความสุขฟ้าหลังฝนไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ